สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อบาวัดใต้ต้นลานอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีสำหรับองค์นี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะ องค์พระสภาพโดยรวมสวยสมบูรณ์ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ท่านใดต้องการให้อิ่มหาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ